ทำไมเราควรใส่ใจในการเลือกซื้อก๊อกน้ำและอ่างล้างหน้าไม่แพ้ไปกว่าการเลือกซื้อสุขภัณฑ์ นอกจากเราจะเลือกจากดีไซน์ที่สวยงามแล้วนะคะ เรายังต้องคำนึงถึงการใช้งานระยะยาวด้วยค่ะ
ก๊อกน้ำจาก TOTO ผลิตจากทองเหลืองเกรดคุณภาพ มั่นใจใช้งานได้ยาวนาน มีเทคโนโลยี Comfort Guide เป็นเทคโนโลยีเฉพาะจาก TOTO ที่ควบคุมการไหลของน้ำได้อย่างแม่นยำ แผ่นเซรามิกวาล์วเคลือบสาร Diamond Like Carbon ทำให้การใช้งานแข็งแรงทนทานมากกว่าการใช้ก๊อกน้ำทั่วไป และตอนนี้มีก๊อกสีใหม่ที่มีให้เลือกถึง สาม สี Polished French Gold Matte Black Brushed Nickel มีการเคลือบพื้นผิวระดับไมครอนด้วยเทคโนโลยี พี วี ดี ทำให้มีความแวววาว ทนต่อรอยขีดข่วนและการกัดกร่อนสูง สำหรับอ่างล้างหน้าของ TOTO เรามีการเคลือบสารซิฟิออนเทคเพื่อลดการเกาะติดของคราบสกปรก เรายังมีอ่างที่บางขึ้นด้วยความบาง สี่ มิลลิเมตร ด้วยเทคโนโลยี Linear Ceram มีความทนทานได้มากกว่าและมีดีไซน์ที่ทันสมัย TOTO มีอ่างสีใหม่ ที่ได้แรงบันดาลใจจากสีสันของธรรมชาติทั้งสี่ฤดูกาล Forest Green Mandarin Orange Scarlet Red Arch Blue
ค่ะ ตอนนี้หน้าร้านของเรามีโปรโมชั่นลดเพิ่มพิเศษด้วยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจดูสินค้านะคะ เข้ามาที่บุญถาวรพัทยาที่บูธ TOTO ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ